หนักไหมลองยกสูงๆลูกยกได้ไหมไหนเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทยกได้ไหม
เฮ้ย
อุ้ยยกได้ด้วยอ่ะอ่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยแตกแตกเลย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะโอ้ยกราบสวยงามมากอยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท Funny นะคะวันนี้แม่อุ๊มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเพื่อนๆนี่นะคะ กระปุกออมสินนะคะอันนี้นะคะมีอายุเก่าแก่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะแม่อูจะเอามาทุบแล้วก็เอามาแบ่งออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกันนะคะก่อนเข้าไปรับชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะนี่นะคะเงินเก็บของทุกคนนะ ออมเล็ตมีประมาณเท่าไหร่อ่ะ เยอะอยู่นะเพื่อนๆเยอะอยู่นะของน้องเฌอเบ็ทมีเยอะไหมคะลูก ไหนลูกอุ้ยทำไมแบงค์ร้อยหนักหนักกว่าออมเล็ตอีกอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่อูจะ มีของรางวัลไม่ใช่ของรางวัลหรอกลูกแต่ว่าแม่อูจะเอาเงินตรงเนี้ย เอามาแบ่งให้เด็กๆออมเล็ตลองจับสิว่ามันหนักไหมถือไหวไหมออมเล็ตวางเงินก่อนค่ะเอาให้ออมเล็ตยกว่าหนักไหม หนักไหม หนักไหมลองยกสูงๆลูกยกได้ไหมนี่นะมันหนักมากเลยนะแม่อูกับพ่อเอ็มใส่ไว้นะไหนเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทยกได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ย
อุ้ยยกได้ด้วยอ่ะอ่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยแตกแตกเลยเฌอเบ็ทเฌอเบ็ททำแตกเลยอ่ะลูก นี่นะร่องรอยอารยธรรมนะ แตกไปเลยอ่ะลูกทำไงดีอ่ะเฌอเบ็ท
เฮ้ยเชออย่าไปจับมันก่อนดิ
ทำไมหนูทำแตกแบบเนี้ย
โอ้ยมันอยู่กับพี่ต้องเกลียดดิ
หรอ
ไม่
แล้วเฌอเบ็ททำไมทำแตกอ่ะลูก
ไม่ดู
อ่ะนั้นเก็บเงินก่อนค่ะเก็บเงินทุกคนเก็บเงินของตัวเองก่อนนะ
เราเก็บแล้ว
เก็บเงินก่อนแล้วแม่อูจะทำยังไงดีกับเจ้า เจ้ากระปุกออมสินสตรอเบอรี่อันเนี้ยน้องเฌอเบ็ททำแตกไปแล้วอ่ะ
ต้องใส่กะละมัง
ฮะ
ใส่กะละมัง
เดี๋ยวแม่อูจะเอาไปใส่กระมังนะ อูแม่อูจะให้ถ่ายรูปซะหน่อยแตกเลยอ่ะ เมื่อกี้เฌอเบ็ทวางแรงเหรอลูกหนูวางแรงเกินไปใช่ไหมเก็บเงินเสร็จหรือยังคะทุกคน
เจ้าหนูเจ้าหนู
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทเก็บ
เจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูว่าปะ
เออโอเค
จะมาไหนก็ไป
อ๋อโอเคเนี่ยนะแม่อูก็จะทำอย่างนี้เลยละกัน เดี๋ยวให้เด็กๆเอาสตรอเบอรี่มาใส่กะละมังดีกว่าอ่ะออมเล็ตออมเล็ตถอยหลังไปลูกถอยหลังไป เอามาใส่ในกะละมังนี้เลยนะอ่ะยกน้องเฌอเบ็ท ช่วยกันยกเร็ว ยกไหวไหม ยกไหวไหมลูก เออแตกแล้วก็เอาไปวางบนนั้นเลยลูก
เชอเชอลบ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 ก่อนดีพี่จะอุ้ม
เชอเฌอเบ็ทหลบก่อนเดี๋ยวลูก เฌอเบ็ทหลบก่อนนั้นเฌอเบ็ทจะหยิบสตรอเบอรี่เข้ากะละมังไหม เอาไงดีอ่ะ
ไม่ให้หนูคำเลย
หนูทำได้เหรอออมเล็ตให้น้องทำไหม
ไม่เอา
เขาเป็นคนทำแตกอะลูก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีแบงค์ร้อยด้วย อุ้ยมีแบงค์ร้อยด้วยอะเอาเร็วๆยกได้ไหมเอาทุกคนเอาหล่นมาหมดเลยช่วยกันยกเร็วยกก่อนออมเล็ตอย่าเพิ่งเอาตังค์ออกลูก
มีแต่เหรียญ
เห็นไหมเห็นไหม แม่อุไปช่วยเด็กๆทำก่อนแล้วกันนะ อืมทำอย่างนี้ออมเล็ตมาเดี๋ยวแม่อุทำเอง เออ โอ้เก็บเงินมาแล้วเก็บเงินมา นี่นะ เต็มเลยนะคะเหรียญ เด็กๆดันทำแตก แต่ว่าแม่อ้วเอาเก็บไว้มานานมากแล้วนะ โอ้เยอะเหมือนกันนะออมเล็ตเยอะไหม
เยอะค่ะ
ใครเป็นคนหยอดนะแม่อูก็จำไม่ได้อะ
ออมเล็ตกับแม่อูแล้วก็พ่อเอง
เหรอส่วนมากจะเป็นแม่อูนะทุกคน อ่ะเร็วๆเก็บก่อนให้น้องเฌอเบ็ทเก็บ นี่นะเหรียญเต็มเลย
แต่แล้วไม่แตกเลยนะ
ตั้งแต่ออมเล็ตเด็กๆเลยนะคะ
ตั้งแต่ออมเล็ตอายุน่าจะสี่ขวบอะ
ประมาณสี่ขวบใช่ใช่แม่อูเก็บไว้นานแล้วแต่ว่าไม่อยากเก็บแล้วอ่ะมันนานมากแล้วเดี๋ยวแม่อูจะเอาไปแลกเซเว่นกันโอเคไหมออมเล็ต มาช่วยกันเก็บก่อนละกันนะ
เสียดายอะ
จะได้ไหม
A few moments later.
นี่นะคะแม่อูก็ตอนแรกก็นึกว่ามีไม่เยอะนะคะแล้วว่าจะเอามาแบ่งเด็กๆน่าจะมีสักประมาณคนละร้อยสองร้อยแต่น่าจะเยอะกว่านี้แม่อูจะเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนรวมแล้วกันนะคะเด็กทุกคนก็ มีเงินเท่านี้พอนะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ขอปิดคลิปก่อนดีกว่าเพราะว่ากระปุกออมสินมันแตกไปแล้วแล้วก็เงินจำนวนมันเยอะเกินไปนะคะก่อนแม่อูจะปิดคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน อ่ะแม่อูให้คนละ คนละเท่าไหร่ดี เอาคนละห้าสิบบาทพอไหม ร้อยหนึ่งอ่ะคนละร้อยแม่อูจะให้คนละร้อยนี่นี่นี่เอาเหรียญไปค่ะ
หา
เอาเหรียญไปนะหนึ่ง
อยากได้เป็น
อ่ะแบงค์ห้าสิบอ่ะแม่อูให้จะให้เด็กๆคนละร้อยนะ
หนูอยากหนูอยากได้เป็นหนู
อ่ะเอาไปใส่กระปุกคนละร้อยอ่ะออมเล็ตเอาไป หนึ่งร้อยที่เหลือก็จะเป็นของแม่อุนะคะอ่ะออมเล็ตอ่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนทุกคนบ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทบ๊ายบายค่ะจุ๊บด้วยจุ๊บ
เจอ